เรารู้สึกเหมือนมีคน จับแขนแล้วอะ จับแขน หรือว่าในนี้ จะ มี
ว้า สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
เย้ ปิดเทอมแล้ว
เฮ้ยแต่ต้องไปแก้อีกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ
ปิดเทอมทั้งทีก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่แล้ว
วันนี้นะเราไปสอบมานะเหนื่อยเหนื่อยข้อสอบอย่างยากเลยอะ
เราหลับทุกคาบเลยดิ ทำวิชาไหนเราหลับหมดเลย
หลับหมดเลยแล้วหลับเลยเหรอ
ไม่ดีเลยนะ
วันนี้เราก็สอบเสร็จแล้วใช่ไหม
อือฮึ
งั้นเราอะมาฉลองด้วยการเล่นน้ำกันดีกว่า โอเคอย่างงี้ก็ดีละ แต่เราว่าเรามาเล่นน้ำด้วยกันทั้งทีอะ
อือฮึ
เราว่าเราเล่นแบบธรรมดามันก็จะไม่สนุกพวกเธอว่าไหมอะ ลงไปกระโดดว่ายๆอะ
เอาเราจะเล่นยังไงให้มันแบบว่าสนุกสนุกอะฮะ
ยังไงดีอะ
อ๋องั้นเราเอาตัวรอดในแพยางกันไหม
อุ้ย ก็ดีนะ
เราเห็นก่อนเข้ามามีแพตั้งหลายอันเลยเนี่ย
โอ้ยจริงด้วยอะด้วยอะ
เรามาเอาตัวรอดกันดีกว่าไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยวเราตีแพไปก่อนดีกว่าไป
เอาได้ได้
เย้
โอ้
มาแล้วโอ้
ไง
เยอะมากอะ อุ้ย
แล้ว
เราอยากได้อันเนี้ย เราอยากได้เหมือนกัน
เราอยากได้อันเนี้ย เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะเราว่านะเรามาจับฉลากกันดีกว่ามันจะได้ตื่นเต้นไงจับฉลากเลือกของกันไหม
เฮ้ย ถ้าเราดวงดีเราอาจจะได้เรือก็ได้นะ
เดี๋ยวให้ทุกคนเลือกเลยนะว่าใครจะจับได้อันไหน
มา
ใครเริ่มก่อนใครเริ่มก่อน
หยิบเลยนะ
โอ้ยขอโทษขอโทษ
เราได้รองเท้า
เราได้กล้วย
เราได้คนมา
อ้าวอะไรนะมะพร้าวเหรอ ขอกล้วยหน่อยมันนี่เดียวกันอยู่มัน
เราได้เรือเราได้เรือ เย้
ส่วนเราได้กล้วย
ไปแต่พร้อมลงน้ำแล้ว โอเค
ดีใจเราได้เรือ
ไปก่อนเลยโฟกัส
เราได้รองเท้า
ต่อไปตามิว
เฮ้
อ๋ออันนี้
โอ้ย
เฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
ดูได้เหรอมันดูขึ้นยากเลยรู้ไอ้
เรือโอ้
เดี๋ยวเราขอขึ้นก่อน
สบายมากอ่ะ
รอเราแป๊บเหมือนจะได้แล้ว เรากิ้งหน้าไป5 รอบแล้วนะ เฮ้ยไม่กิ้งหน้าแล้วเราจะกิ้งหลัง
โหฟิล์มนี่เราก็เห็นนายขึ้นมาตั้งนานแล้วเนี่ย
นั่นสิ
ทำไมนายยังขึ้นไม่ได้เลยเนี่ย
จริงด้วยอ่ะ
พวกเรานะอยู่สบายแล้วตอนนี้
เราขึ้นได้แล้วเห็นไหมเนี่ย
ล้มอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย โอ้ยอะไรเนี่ยนี่เราพยายามขึ้นไปตั้งหลายรอบนะทำไมยังขึ้นไม่ได้เนี่ยลองขึ้นนะเฮ้ย
นี่เราแค่ผีขึ้นมาตั้งนานแล้วเนี่ยทำไมยังขึ้นไม่ได้อีกเนี่ย อุ้ยหรือว่าพี่จะตัวหนักเกินไปหรือเปล่า
ฟิล์มขึ้นไม่ได้
ฟิล์มขึ้นไม่ได้เป็นคนชวนเล่นนะแท้ ฟิล์มเล่นไม่ได้ฟิล์มขึ้นไม่ได้
บูลลี่เราทำไมอ่ะ
ฟิล์มขึ้นไม่ได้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 
โอ้ยอะไรเนี่ยอุตส่าห์ชวนเล่นเนี่ยโอ้โหแต่มันต้องบูลลี่เราด้วยเนี่ย มันขึ้นยากจริงๆเนี่ยเพื่อน ลองตั้งใจดู รอบนี้แหละ
ฟิล์มขึ้นไม่ได้
อย่างนี้เลยอ่ะ
เป็นคนชวนพวกเราเล่นแท้ๆ
แต่ขึ้นไม่ได้
ฟิล์มขึ้นไม่ได้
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 โอ้อะไรเนี่ยบูลลี่เราเนี่ยโอ้โหเราอุตส่าห์ชวนเล่นแท้ๆเลยเนี่ยเพื่อนๆ คอยดูนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาคืน บูลลี่เราไปดีกว่า
ขึ้นไปแล้วอ่ะ
ขึ้นไม่ได้หรอกยอมแพ้เหรอเฟย์ ยอมแพ้ก็บอกมาเถอะ ปีไปแล้วพวกเราเล่นแค่นี้แหละ
ได้เลย เรือเราทำไม โอ้ยอยู่บนเรือไม่สนุกเลยอ่ะ
โอ้ยเฮ้ยกระทำอะไรอ่ะ
นี่
ตายแล้ว อุ้ยเราจะโดนแกล้งไหมเนี่ย
เรือเรายุบอ่ะเฮ้ยเล่นเล่นอุ้ยน้ำเย็นเนอะ โอ้ย
เราออกไปเอาแว่นดำน้ำมาเดี๋ยวเรานั่งดำน้ำเนี่ยแล้วก็ไปแกล้งทุกคนนะเดี๋ยวคว่ำเรือแพ้ให้หมดเลยแต่จังหวะนี้เราต้องอาศัยทีเผลอเนี่ยขึ้นไปดำน้ำก่อนนะทุกคนไปตรงนี้แหละ กำลังเผลอเลย ไปนะแก้แค้นแล้วเจอกัน
ไม่เป็นไร ไป เอ๊ะเราขอโทษ
นั่นสิเว้ย
เดี๋ยวเราร้องไห้เดี๋ยวเราร้องไห้ด้วยนะ
ร้องไห้เราหนักมากเลยอะดูดิ
ตอนนี้ฟิล์มไปไหนแล้วเนี่ย
โอ้นั่นสิ
ใช่ไหม
เราเล่นลืมฟิล์มไปเลยอะ
แต่ก็สนุกดีนะ ฝนตกฝนตก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเป็นไรอะใครเจ็บขาแล้วอะ เธอคิดไปเองหรือเปล่า
สิ
เราไม่ได้คิดนะพวกเธอเพราะแกมีคนมาจับขาเราจริงๆอะจับอย่างเงี้ย
โอ๊ยไม่มีอะไรหรอก
โอ๊ยจริงเหรอ นี่มันสระว่ายน้ำนะไม่ใช่แม่น้ำจะมีตัวอะไรได้ไง
ใช่เราก็เล่นกันอยู่3 คนเนี่ยมือเราก็อยู่เนี่ย
ใช่ ใช่ มือเราก็อยู่ตรงนี้นะ
โอ๊ยไม่มีอะไรหรอก
สงสัยเราน่าจะคิดไปเองแหละมั้งไปกันเล่นกันต่อดีกว่า
ใช่ เอ๊ โอ้ยอุ้ย อุ้ย มีคนจับขาแล้วว่ะ จับแบบนี้เลยที่เธอเล่าให้ฟังอ่ะ
เหมือนเราเลยอะ
อุ้ยเราไม่อยู่แล้วนะเราขึ้นเรือดีกว่า
ตายแล้วมิ้วเราว่านะเราไม่น่าจะคิดไปเองนะเพราะการนะก็เป็นเหมือนเราเลยอะ
อุ้ย หรอไม่เอาแล้วเราไม่อยากอยู่ในน้ำแล้ว
จะมีตัวอะไรอะไม่มีหรอกมั้ง
อุ้ยจับเราอย่างนี้เลย
อุ้ย ใช่ไหมการทำอย่างนี้เลยอะ
ใช่ เราว่าพวกเธอคิดมากนะ 2 คนแล้วนะ
อุ้ย โหแต่ว่า นั่นสิอุ้ยเรามิ้วอะก็ระวังด้วยแล้วกันนะ
การช่วยเราด้วย
เราก็ช่วย
โอ้ไม่เป็นไรหรอกเธอ คิดมากนะมาเล่นกันต่อเถอะ
เรียบร้อยสองคนเหลือมิ้วคนเดียว
วันนี้สนุกจริงๆเลยโอ้ย สุดๆเลยอ่ะเป็นไร เรารู้สึกเหมือนมีคน จับแขนแล้วอ่ะ จับแขน อุ้ยทีนี้จับแขนเลยเหรอ
อุ้ยหรือว่าในนี้ จะมี
ว้า เราเอง ฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะบูลลี่เราก่อนอีกนะเจอแล้วแกล้งหลอกผีเข้าไปดูสิตกใจตกน้ำหมดเลยงั้นเราขอบูลลี่กลับนะพวกกลัวผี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 แต่ กลัวกลัวผีกลัวกลัวผี
โอ้
นายบูลลี่เราทำไมเนี่ยสิ
เพราะพวกเธอบูลลี่เราก่อนนะ
โอ้ยเราอะไปบูลลี่ฟิล์มก่อนนะ
ก็จริงอ่ะฟิล์ม
น้อยใจมาก
งั้นเราก็ขอโทษด้วยนะ
ใช่เราขอโทษนะที่ไปบูลลี่เธออ่ะ
เราดีกันนะ
เย้ งั้นเรามาเล่นกัน เฮ้ยเราแบ่งกันเล่นเราแบ่งกันเล่นโอเคได้ นี่ เราจะเล่นกันเราจะจับเฮ้ย
โอ๊ย เราขึ้นบ้างเราขึ้นบ้าง เลยขึ้นไม่ได้อยู่ดีเลยอะ
ที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะโอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรเพื่อในความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะอยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธออยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน